สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout ทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิดกุญแจดอกนี้กันนะครับ นี่เลยครับผม กุญแจห้อง Post Production นะครับผม ชื่อกุญแจ ราคาในตลาดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อันนี้ผมก็ได้จากสายข่าวมานะ ส่วนของในตัวก็ประมาณนี้เลยครับผม ใช้กระสุนจอสามนะครับผม โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม อันนี้ผมจะลงเล็กก่อนนะครับผม ลองดูก่อน สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Top Up Shop เติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเซฟ สี่ ช่อง หรือว่าเซฟ หก ช่อง แพ็กเกจ วี ไอ พี สิทธิพิเศษต่างๆ สามารถไปจัดได้เลยนะครับ ราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอน เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นอีกมากมาย ส่วนช่องทางการเติมก็มีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ผ่านช่องทางแฟนเพจ Top Up Shop เติมเกมราคาถูก วิธีที่ สอง ผ่านช่องทาง LINE อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไว สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้เลยต้อง Top Up Shop เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่าง อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับ เราเกิดตรงไหนวะเนี่ย โอเค ก่อนอื่น อัดยาก่อนนะผม ยาแก้ปวดก่อนเลย คือต้องระวังข้างบนด้วยนะครับผม สังเกตว่าผมจะมองข้างบนด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นสองชั้น แมปมันจะเล็กมากเลยทุกคน สถานีโทรทัศน์นะครับผม โอ้โห อันนี้บอทนะครับผม โอ้โห สองตัวด้วย วิ่งสิครับ รออะไร เอื้อ แขนดำเลยว่ะ เพื่อนเราฆ่าคนได้เหรอ น่าจะใช่แล้วเนี่ย มาดูแผนที่กันดีกว่าทุกคน คือผมก็ไม่ชินกับแมปนะ ผมอาจจะดูงงๆหน่อยนะ ห้องที่เราจะไปเปิดอยู่ตรงนี้นะผม แถวๆนี้แหละ ห้องสัมภาษณ์นี่แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปที่หน้าห้องเลยนะครับผม จุดสังเกตห้องนี้ก็คือให้เรามาถึงหน้าแถวๆห้องสัมภาษณ์แล้วสังเกตประตูสองบานเนี่ยครับผม นี่เลย เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องที่เราจะเปิดเลยครับผม แงะเข้าไป มา มาดูกันรอบที่หนึ่งครับผม จะได้อะไร ในนี้ก็จะมีเซฟหนึ่งใบ แล้วก็ลิ้นชักสามชั้น หนึ่งอัน แล้วก็แจ็คเก็ตฤดูหนาวหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีคอมพิวเตอร์กองทัพหนึ่งเครื่อง แค่นี้ครับผม ของที่เราจะรู้ได้นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับผม เหมือนเสียงอยู่ข้างบนเราหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ใช่แหละ ข้างบนครับผม มาดูในลิ้นชักดีกว่า เผื่อเจอซีดีครับผม ส่วนนี้ของเราก็ได้ มีแต่ของม่วงสองชิ้นครับผม ราคาที่ห้าพันกับเจ็ดพันนะครับผม ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ เสียงมันใกล้เรามากเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย เป็น ไฟเหรอ อันนี้ก็เจ็ดพันครับผม โอเค ได้ตามนี้ ปะ เฮ้ย เพื่อ โอ้โห มันก็ดักอยู่หน้าห้องเลย <laughs> นี่แหละครับผม ปะ รอบถัดไปครับผม โอเค เราไปใหญ่กันเลยดีกว่าครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีคนบอกว่าไปใหญ่คุ้มกว่านะครับผม มา ลองดูครับผม เผื่อเราไหว เผื่อจะได้อะไรเจ๋งๆดูนะครับผม รอบที่สองครับผม อันนี้เป็นใหญ่นะครับ เสียงปืนก็สนั่นตามเคยทุกคน มีซูเปอร์แมนโดดออกมาจากข้างบนอีกหรือเปล่ารอบนี้ มาดูของในเซฟกันครับผม มีอะไรบ้าง อุ้ย เยอะอยู่นะ อันนี้สองหมื่น ห้าพัน ห้าพัน แล้วก็ห้าพัน สามหมื่นห้าทุกคน อ่า ตอนแรกผมนึกว่าสี่ช่องเนี่ยจะเป็นของแดงนะ <laughs> ผมขนของออกจากเซฟเลยเมื่อกี้เนี่ย ปิดไว้เหมือนเดิมครับผม มาเล่นชักต่อครับผม อันนี้อีกสามพันครับ ของมัน drop เยอะขึ้นนะ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเขาบอกว่าของในใหญ่อะจะดีกว่านะผม อันนี้ผมเก็บมาก่อนนะ เพราะว่า อุ้ย นี่ไง อันนี้อีก ห้าพัน แล้วก็สองหมื่น สองหมื่นห้า ไม่รู้หรือเปล่า รอบนี้ได้หกหมื่นสามทุกคน มันก็ได้อยู่นะ อันนี้คือห้องเดียวนะผม ไป รอบถัดไปครับ รอบที่สามครับผม เราก็ยังอยู่ใหญ่อยู่เลยนะครับผม รอบนี้ มา มาดูกันในเซฟมีอะไร อุ้ย เยอะแยะไปหมดเลยครับผม เปิดเซฟเดียวเต็มช่องเลย สองพัน ห้าพัน สองพัน สี่พัน เท่าไหร่แล้ววะ อันนี้หมื่นสามทุกคน เฉพาะในเซฟนะครับผม ของม่วงเราก็เก็บหมดครับผม ไม่กล้าเดินเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะดักอยู่นะผม อันนี้ผมนั่งรอสักพักใหญ่เลยติ่มเลยบอกเลย <laughs> ลงครั้งแรกนะผม โอ้โห คือ แค่บอทอย่างเดียวนะทุกคน ก็ใช้กระสุนสี่แล้วนะผม เรามาฆ่าบอทแล้วเราก็ เก็บกระสุนไปเล่นได้นะ เอ วัน น่ะเต็มเลยทุกคน เก็บ เอ วัน ไปได้สักสามกอง แค่นั้นก็กำไรแล้วทุกคน ค่าเข้า แปดหมื่น ได้คืนแล้วครับผม รอบนี้ได้ที่ หมื่นสามพัน นะทุกคน อาจจะน้อยๆนะครับผม มา รอบที่สี่ครับ อยู่ในเซฟก่อนเลย โหดูดิ เต็ม เต็มช่องเลยทุกคน อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดครับผม มาเก็บมาเดี๋ยวค่อยไล่ราคาทีหลังครับผม โอเค กับเงินอีกสามพัน หมื่นเจ็ด เงินอีกสามพัน อุ้ย เดี๋ยวเพื่อนเรามาค้นลิ้นชักด้วย ไม่เป็นไรครับผม เอ่อ สองหมื่น ตอนนี้ยอดอยู่สองหมื่นทุกคน ถ้าเราฆ่าเพื่อนเราก็จะโดนแบน อีกอย่างหนึ่งค่าเข้าก็แปดหมื่น ช่วงนี้เราก็จนด้วยสิ <laughs> ไม่มีทางเลือกว่ะทุกคน ปล่อยๆไปแล้วกันนะ ถ้าเราฆ่ามันจะส่งผลอะไรน่ะเหรอครับผม มันจะส่งให้เราไปเล่นคนเดียวไงล่ะทุกคน คือใน ผมอะกดเดี่ยวใช่ไหม อันนี้มันส่งผลนะครับผม บางที โอเค ก็ไม่เป็นไรครับผม รอบนี้ก็ปล่อยไป รอบถัดไปครับผม รอบที่ห้านะครับผม รอบนี้เป็นสถานีโทรทัศน์เล็กนะครับผม กลับมาเล็กแล้วทุกคน ไม่ไหวทุกคน ใหญ่โหดเกินครับผม คือหลังจากรอบที่ผมเปิดไปใช่ไหม คือตายรัวๆเลยครับผม โอเค อันนี้ สี่พัน กับ เจ็ดพัน ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม โอเค มีอันไหนเพิ่มเติมอีกไหม ถามว่าเล่นยากไหม ใหญ่อะเล่นยากทุกคน เพราะว่าเขาจะวิ่งเคลียร์คนนะครับผม คนที่เล่นเป็นอะ อู้ เดี๋ยวนาฬิกาในนี้ ห้าพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน เขาจะวิ่งเคลียร์คนทุกคน เพราะว่าหลังจากเคลียร์เสร็จใช่ไหม เขาก็จะเก็บของ อุ้ย อันนี้ สามหมื่น จบสักทีไหมเนี่ย <laughs> สามหมื่นห้า บวกหมื่นหกใช่ไหม ห้าหมื่นหนึ่งครับผม ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้าคนเล่นเป็นเราไปเจอคนที่เขาช่ำในสถานีโทรทัศน์แต่ทุกคนมันไม่ไหวอ่ะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่อย่างเงี้ย ถามว่าถ้าจะเอาให้คุ้มเราแค่ไปเอากระสุนจากบอทก็คุ้มแล้วครับผม ยิงบอทได้แค่นั้นน่ะ กระสุนเจาะสี่อ่ะ แพงมากเลยนะ สี่ร้อย มารอบที่หกครับผม กาน้ำมัน แล้วก็วิทยุ อันนี้ หกพัน เก้าพัน นะครับผม ในนี้ล่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มี เหมือนมีคนมาเลยว่ะทุกคน ใช่หรือเปล่าเนี่ย ระแวงไปหมดนะ โดนรอบแรกนะผมหลอนเลย คือมันโดดลงมาจากข้างบนนะ <laughs> อย่างฮาเลยว่ะ แล้วก็ เอ่อ อีกเรื่องนึงนะครับผม มีคนดักด้วยนะ ดักแบบดักแบบน่าเกลียดมากเลยอะทุกคน ดักแบบนอนรอที่จุดเกิดอย่างเงี้ย โอ้ อันนี้อีก ห้าพัน ครับผม เก้าพัน บวก ห้าพัน หมื่นสี่ ตรงนี้ล่ะ พูดไม่จบสักทีอ่ะ พูดได้ทีละนิด โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม รอบนี้ได้ที่หมื่นสี่ อ่า สำหรับใครที่ชอบแบบวิ่งบวกอ่ะ ผมแนะนำนะครับผม แต่ว่าต้องระวังสายดักด้วย ตาเราต้องไวนะครับผม โอเค รอบถัดไปครับ โอกาสรอดแบบนี้ผมว่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ครับผม อันนี้ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เดี๋ยวนะ ไล่ด้วยครับผม เก้าหมื่นเก้าหรือเปล่า ไม่มี อันนี้สามพันเก็บมาด้วยอ่ะ แสนหนึ่งแล้วนะผม แสนสองพัน คนวิ่งเต็มเลยดูเลยทุกคน มันยิงอยู่ข้างบนหัวผมนะ อืม มารอบถัดไปครับ รอบที่แปดแล้วนะครับผม รอบเมื่อกี้ก็ได้แสนสองพันนั่นแหละครับ อุ๊ย ใครมันเป็นคนคิดว่าเอาถังน้ำมันมาใส่ไปในตู้เซฟวะเนี่ย สองหมื่นห้าหรือเปล่า อุ๊ย ไม่ใช่ สองหมื่นดิ เพราะว่าถังน้ำมันเนี่ยหมื่นห้า ไม่มี สองหมื่นครับผม แต่ราคาข้างนอกอาจจะแพงกว่านี้นะ ถังน้ำมันเนี่ย อันนี้ผมคิดจากราคามาตรฐานนะผม โอเค ก็ได้เท่านี้ครับผม รอบที่เก้าครับผม สี่ช่อง โอ้โห เป็นวิทยุ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ สามพัน นะครับผม สองหมื่นเจ็ด สามหมื่น นะครับผม รอบนี้ ไม่มี ยังไม่มีอะไรเพิ่มครับผม โอเค หมดเท่านี้ครับผม สามหมื่นพอดีเลย รอบที่เก้าได้สามหมื่นครับ รอบที่สิบนี่เลย อ๋อ มันกระโดดลงมาจากแบบนี้ได้นั่นเอง ข้างบนนี่ก็โดดลงมาได้ครับผม นี่เลย เปิดประตูออกมาแล้วก็จ้าเอ๋เราตรงนี้เลยรอบที่หนึ่ง <laughs> มา รอบสุดท้ายครับผม รอบที่สิบครับ อือหือ รอบที่สิบ ห้าพันหมื่นหนึ่ง ทำไมรอบที่สิบมันเกลือจังวะเนี่ย สำหรับใครที่รอการ์ดเหลืองนะ รอดูได้เลยครับผม การ์ดเหลือง อี พี ถัดไปหรือเปล่าไม่รู้นะผม ไม่รู้ว่าจะครบตอนไหนนะผมก็มาเรื่อยๆอ่ะ แต่ตอนเนี้ยค่อนข้างจนนะผม ลงต่อเนื่องไม่ได้ ปกติวันหนึ่งผมจะลงประมาณ ห้า map หก map นะผม อาจจะเปิดได้แค่สามรอบอย่างนี้นะครับผม อืม อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่ามันเล่นยากจริงๆครับผม โอเค ไม่มีอะไรเลย อันนี้ล่ะ ของหกหมื่นในนี้ไม่มีเลยนะ โอเค ได้มาอีกสองพัน หมื่นสองทุกคน โอเค เดี๋ยวไปสรุปหน้าล็อบบี้อีกทีนึงนะครับผม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับการเปิดกุญแจห้อง production ของเรานะครับผม สิบรอบนะผม กุญแจเราซื้อมาในราคา สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ใช่ไหม แต่ว่าผมกดจากสายขาวมาน่าจะอยู่ประมาณ แสนสี่แสนห้านี่แหละทุกคน ยอดที่เราได้ออกมาก็คือ สามแสนสี่หมื่นสามพัน ทุกคน ถ้าเทียบกับราคากุญแจถือว่าขาดทุนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ เรามาพูดถึงความยากความง่ายในการเล่นดีกว่าทุกคน สำหรับผมนะ ผมมองว่าถ้าเรามีเงินสักสามสี่ห้าแสนเนี่ย เราลงทุนเราจะไปหากุญแจมาเปิดเนี่ย สายฟาร์มนะผม ผมแนะนำว่าเป็นช่องเขาไม่งั้นก็น็อตลีก ไม่งั้นก็พื้นที่ไร่ อันเนี้ยจะเปิดง่ายกว่าทุกคน ถ้าเรามาเปิดสถานีโทรทัศน์อะยาก อันเนี้ยไม่รวมค่าเซตอะผมอะติดลบแบบยับเลยทุกคน ยับจริงๆ แบบ อือหือ เกือบไม่มีทุนไปต่ออะทุกคน ผมต้องไปฟาร์มน็อตลีก ต้องกลับคืนสู่เหย้าอ่ะ เออ <laughs> หนักจริงครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปผมขอฝากร้าน Top Up Shop ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้เลยต้อง Top Up Shop เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างเลย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ